จะขาย38หนูขายรวมให้เลย
ตัวนี้นะ
นี่สดๆเลยพี่
ตัวนี้ตัวอะไรครับ ตัวนี้ชื่อหมึกอะไรครับ
หมึกหอม
คือเขียวเลยเนาะ
ใช่เพิ่งมาจากเรือพี่
นะพี่น้องดูเป็นกินทั้งหมึกหมึกน้ำดำ อร่อยป่ะ
คุณตาคุณตา
ครับ วาซาบิแกก็เจ๋ง
มันจ้องสีน้ำเงินหรือเปล่าวะเนอะนะคะ อือ
มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นนะครับวันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากพี่น้องเมื่อวานนี้ อยู่เขื่อนลำแชะนะที่จังหวัดโคราชวันนี้ ขับรถไกลมากครับเมื่อคืนมาถึงนี่ประมาณ4 ทุ่มครับเรามาถึงนะครับหาดสวนสนของจังหวัดระยองโอ้โหสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
FC นะคะ
นอนไหนเมื่อคืน นอนหน้าเซเว่น วันนี้แดดแรงมากชาร์จแบตเต็มที่เรามาจากเราเมื่อคืนเราพักที่เขื่อนลำแชะเนี่ยคืนก่อนเนี่ยชาร์จแบตไว้อย่างเต็มเนาะก็เลยเคยนอนเมื่อคืนนี่ฉ่ำดีมากเมื่อคืนนอนหน้าเซเว่นตรงนี้พี่น้องมาดู แล้วตอนนี้เมื่อกี้ไปทำธุระส่วนตัวมาเรียบร้อยแล้วนี่เมื่อคืนนอนจอดนอนหน้าตู้ ATM เลยนู่นเมื่อคืนนอน <laughs> นี่แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ หาดสวนสนครับที่จริงแผนของเรานี่มันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะ คือขับจากเขื่อนลำแชะเนี่ยอ้อมมาทางนู้นอ่ะไปถึงจังหวัดจันทบุรี แล้วเรามาดูตารางของเราเนี่ยมันถ้าเราไปอยู่จันทบุรีต่อว่าจะไปตลาดแต่ว่าดูแผนการเดินทางของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับวันที่จะกลับนะก็เลยเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะก็เลยงั้นมาที่ระยองแล้วก็ไป
ค่ะ
เรื่อยๆแถวนี้ให้มันพอดีกับวันที่จะเดินทางกลับ
ค่ะ
แล้วมีข่าวดีหรือว่าข่าวไม่ดีไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแผนอีกต่างหากนะวันนี้มาเดินตลาด กาดสวนสนตลาดนี้ unseen ยังไงรู้ไหม คือน้อยเบิ้มเคยพาเขามา คือชาวประมงอ่ะเมื่อคืนนี้ล้างก่อนนะเมื่อคืนนี้ไม่มีคนสักคนเลยนะตอนเรามาใช่ไหม
ค่ะเป็น
ลมแรงมากแล้วที่นี่คือเรือเขาจะขึ้นใหม่ๆ
อ่านี่เขากำลังเอาเรือ
เห็นไหม เมื่อคืนพี่พยายามส่องดูอยู่ว่านั่นแหละยังเห็นเรือกำลังจะเข้ามาไหม
ค่ะ
พอเรือเข้ามาปุ๊บเนี่ยวัตถุดิบที่นี่จะได้แบบสดๆจะได้แบบสดๆนะครับตรงข้างหลังเมื่อคืนเราไปนั่งกินโต๊ะหินอ่อนเพราะนั้นเนาะ ก็มีที่กินเนี่ยก็จะเห็นไหมครับเขาก็จะมีชาวเรือหาใหม่ๆ ของมันเพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะ8 โมงเดี๋ยวเรามาเดินดูหน่อย เราจะได้อะไรไปกินเช้านี้นะ เตรียมมาเต็ม นี่ฟังเสียงเหรียญฟังเสียงเหรียญ มาไกลมากฟังเสียงเหรียญ นี่เป็น
นี่เป็นหอย
หอยนางรมพี่น้องหอยนางรมโอ้โหตัวใหญ่เลย เดี๋ยวก็จะมีปูม้ามีหอยมีทุกอย่างคือจะมี อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋ออยู่แถวไหนครับนี่ อยู่กรุงเทพครับ
ดูคลิปสุดท้ายที่ไปเชียงใหม่กัน
อ๋อครับครับครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ลูกชายด้วยลูกชายไม่มา
มาอยู่ในรถครับ
มาอยู่ในรถค่ะ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับได้อะไรไปกินหรือยังครับ ได้อะไรไปทานหรือยัง
จอดรถปุ๊บก็เห็นลุงเด่นตรงนี้
โอ้ อ๋อครับผม
ได้ยินเสียงมาก่อน
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรามาเดินดู เดี๋ยวให้ดูกล้องนะพอดีมาเจอ FC พี่น้องเขามาถึงเขาก็ซื้อเลยนะสวัสดีผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาดูเขาปูกัน
โอ้ปูสดๆเลย
คือเลือกเองแล้วก็เนี่ยเพิ่งขึ้นมาครับคนก็จับกันอย่างนี้เลย
มีปูมีกั้งด้วยอ่ะ
ไซส์นี่โลเท่าไหร่ครับปู450 บาทนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นนี่เลย มีกั้งด้วย กั้งก็มี เอาดิเอาเดี๋ยวเอาอะไรไปกินเดี๋ยวเราจะหาเมนูเดี๋ยวเราเดินนิดหน่อยเราจะหาวัตถุดิบพวกนี้แหละไปกิน
ค่ะ
ไม่อั้นมาไกลค่าน้ำมันหมดเลยหลาย
กินเต็มกินเต็มที่
ตังค์ละ เต็มที่วันนี้ นี่ดู
โอ้อันนี้ปูอะไรเนี่ย
เอาไหมคะพร้อมทานเลยค่ะอันนี้
นี่ลวกให้เรียบร้อยแล้วดูนะเขากำลังแกะด้วยนะดูดิดูพี่น้องดู
อื ม อืมขอไปดูได้ไหมน่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่มีคนอยู่เนี่ยนะ ได้ดูอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้ปูไข่ไข่ ปูตัวใหญ่มาก
ไปเนี่ยเรือเพิ่งเมื่อคืนไม่มีเรือสักลำเลยเนาะ เรือเพิ่งขึ้นมาแบบใหม่ๆเฮ้ยมาดูมันปลาอะไรนี่เธอดู
เขาเพิ่งเข้ามาค่ะ
เพลินหูเพลินตานะครับคนมาจากเชียงรายปลากระเบนพี่น้องดู
อืม
กระเบนจะอร่อยนะ
ปลาอะไรไม่รู้อะ
อันนี้ไม่มีกั้ง
ปลากระเบนกระเบนเนี่ยไปย่างคล้ายๆหมึกอะ
อันนี้ไปทอดเทียมพริกไทย
ทอดกระเทียมพริกไทยอ๋อ
นะจ๊ะ
ปูกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ ถ้ารวม450
ถ้าปูรวม 450ครับ
อ๋อ
มีแค่นี้เลย
เดินดูก็แป๊บหนึ่ง มันกำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆเรือ ไม่มีนะโอ้นี่หมึก มืออย่างนี้สดๆเอาอย่างนี้นะอ๋อเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะว่าหมึกอะไรบ้างอย่างเงี้ย หมึกอะไรเนาะยังเขียวอยู่เลยครับหัวยังเขียวอยู่เลย นี่โลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
กิโลเท่าไหร่ 350
กิโล 350 บาท
โล 350
สดเลยจ้าไม่มีแล้วนะ
กำลังขึ้นจากเรือ
ไม่มีใครมีแล้วนะ
เอาดิเอาเลย
มาใหม่ๆเลย นี่ปกติตัวนี้จะขาย38หนูขายรวมให้เลย
ตัวนี้นะ
นี่สดๆเลยพี่
ตัวนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้หมึกหอมจ้ะหมึกหอม
ตัวนี้ชื่อหมึกอะไรครับ เขียวๆเนาะ
ใช่เพิ่งมาจากเรือพี่
เธอจะเอาหมดหรือกินหมดโอ้นี่มันยังดิ้นมันยังนี่เนาะ
มีสักโลครึ่งเนี่ยพี่ลูกค้ารวมหมดเลยนะ
อ่ะเอาหมดจะกินหมดไหม
เอาลองสั่งเลย
เอา เราลองดู
กิโล7 ขีด ลองกด ให้เขาครับ
เอาอะไรเอาหมดเลยไหมหรือว่ายังไง
ฮะ แล้วแต่
ได้นานนะไม่ต้องกลัวของมันใหม่ ทำอะไรกินก็อร่อย595
<laughs>
บาท เอา500
590 บาทนี่นะ มันยังนี่เดี๋ยวไปซาซิมิได้เลยใช่ไหมครับนี่
ได้เลยค่ะนี่มันยังเซลล์ของแท้เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
ไม่ตาย
อ่า
อันนี้เหมือนนี่เขาเรียกหมึกอะไรครับแบบนี้
หมึกกระดองค่ะตัวนี้หมึกกระดองตัวนี้หอมใช่
กระดองอันนี้หมึกหอมอันนี้ซาซิมิเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้ดูตามัน
นี่ตามัน
อ๋อที่เขาเอาไปดูดนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวเราซาซิมิเลยเช้าเนี้ย ฮะ
เขามาหากันหนูมาสายกันเนี่ย
ไม่ต้องเอาไปทำนึ่งไม่ต้องย่างนะกินเลยเนาะ
ไม่ต้องไปทรมานมันหรอกแบบนั้นมันสงสารมันแบบเอาน้ำจิ้มลงไปใส่อย่างนี้เราราดแล้วกินเลยค่ะกินอย่างนี้พี่อร่อยเหมือน
อ๋อ
ไม่ต้องเอาไปล้างก่อนบ้างล้างดีก่อนเนาะ
กัน ล้างน้ำจืดก่อน
เอาไปราดกินอย่างนี้ปากดำเลยนะ
เค็มเค็มนะเค็ม
<laughs> อ่ะประเดิมเจ้าแรกที่เราซื้อหมึกอะไรทั้งหมดเป็น500-600แล้วเนี่ย
หมึกหอมกับหมึกกระดอง แต่ละอยากกินปูไหม
เอาดิปูก็ต้องเอาด้วยสิ แต่ว่าเราอาจจะซื้อเยอะไปหน่อยมันเราจะได้กินแค่อย่างเดียวเราไม่ได้กิน เพราะพี่มันคือไม่อยากคือเราจะไปอีกสายทะเลเราไม่อยากซื้อเราไปเก็บในตู้เย็นอะไรประมาณนี้คืออยากจะกินก็กินวันนี้ให้หมดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ประมาณอารมณ์ประมาณนั้น เพราะว่าตู้เย็นเราเห็นไหม <laughs> มันไม่มียัดนะ เดี๋ยวเอาปูอีกด้วยเอาปูเอามีกุ้งใหญ่ๆนั้นก็ดีนะไหนๆก็มาแล้วเนาะ
มี
เดี๋ยวรอเงินทอนแป๊บนึงครับ
มีหอยมีอะไรด้วย
อ่าโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ แม่ค้ากำลังขึ้นเรือออกเลย
ได้แล้วอันแรก
หอยแครง กระพงพี่น้องหมึก เมื่อกี้เราซื้อ350เลย
นี่ไงนี่ไง
ที่เราไปซื้อระนองเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ที่เราไปตลาดประมูลนั่นเมื่อก่อนอ่ะ
จำไม่ได้ อันนี้ปูดำปูดำไข่
น้ำ จิ้มมี นี่
อืม
ก็มีไง โลเท่าไหร่นะครับ
กระดอง300ค่ะ หอม300แบบนี้เป็นปูม้า
โอ้ใสๆเลยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ไปเผา เดี๋ยวเขาเดินก่อนนะครับ ชุดหอยนางรมครับมาทะเลอย่างนี้ดูเรือกำลังขึ้นเนี่ย นู่นที่นี่เขาก็ช่วยกันนะดูนะ
นั่นน่ะ ลำนั้นก็เพิ่งมา
เรือมันก็ขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาตลอดเวลาครับก็สดแน่นอนรับประกันความสดอ่ะสดไม่สดคิดว่าดูดินอนรออ่ะ จอดรถนอนรอเขาตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ
เนี่ย นอนเซเว่นนี่เลย
ฮะ
นอนที่ใกล้ที่สุด
นอนที่ใกล้ที่สุดเลยอ่ะ
<laughs> กลัวไม่ทันเขา แต่ว่า
คือเราคงจะอยู่ระยองทุกวันนี้ทั้งวันอยู่เนาะ
มัน ค่ะ
แล้วก็เราก็จะดูปูดองน้ำปลานะ ปูดองนะ
น่าทานมาก เหลืองไข่เต็มเลย
อันก็มี เรือกำลังจะมาเขาก็จะขายกันทั้งวันนะครับที่ตลาดนี้เนี่ย
อุ้ย คือแบบ
กำลังจะเริ่ม
ตลาดยาวมากเลยเนาะ
นะ
ตลาดยาวมากเลยอ่ะ
นางรมจ้าหอยนางรม
ดูเพลินดีนี่เธอลองไปดูเองกับเขากำลังขึ้นมานั่นไง
เดี๋ยวไปดูเขากำลังขึ้นมาก็ได้ ปูทะเลดอง
มีกุ้งดอง
ปูดองกุ้งดองซีอิ๊วโอ้น่ากินทั้งนั้นเลยครับ โอ้ จ้ะ100 เดียวพร้อมน้ำจิ้มครับ น่ากิน
อุ้ยได้เยอะนะลุงเด่นพูดถึงอ่ะ
เขาเวลาลากเรือขึ้นมาโอ้ครัว
โอ้ อันนี้ไข่อะไรมั้งเนี่ย
อันนี้ไข่ด้วยนะอย่างเงี้ย
ไข่
ไข่
โลละ350ค่ะ
ตัวผู้หมดนะ
ไข่ไหม
แน่นดีนะจ๊ะ
ตัวผู้มันตัวเล็กไปหน่อย
บาทไม่เห็น
เห็นไหมดูเรือเวลาเรือจะขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้เครื่องคูโบต้าอย่างนี้นะ ลากขึ้นมานั้นด้วย นะ ลากขึ้นมาแล้วแล้วก็มีคนมาช่วยกันเยอะๆ เศรษฐกิจที่นี่ดีเดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วเข้าไปดูมันขึ้นมาเรื่อยๆมีเป็นร้อยๆลำอ่ะ
ค่ะ อุ้ยหอยโข่งหอยคาง
แต่เราก็จะไม่อยู่นานนะเดี๋ยวพี่อยากจะกินแบบซาซิมิสดๆอ่ะ
อ่า
อันนี้หอยคลางครับ
หอยคางเอาไปเผาอร่อยค่ะเนี่ย
หอยคลางหอยแมงภู่หอยหวาน
หอยแครง
หอยแครง โอ้นี่อะไรเนาะกุ้งเหรอ
อืมกุ้งเป็น
หมึกไข่หมึกเนื้อสดๆกุ้งแม่น้ำหัวไข่เลยจ้า
โอ
โอ้
รับ้นึ่งรับย่างเลยนะคะ
โล300
อืมรับทำให้ด้วย
ที่นี่ก็รับบริการรับทำรับเผารับย่างให้ด้วย
โอ้นี่ไงน้ำล้างมือเออดี
ใครไปจับมันก็ดีเนาะร้านนี้บริการดี
อ่าดีดีดี
มีน้ำล้างมือให้ด้วย ล้างกับมะกรูดจะได้ไม่
ค่ะมันจะได้ไม่เหม็น
เธอดู
อันไหนดีคะดูได้นะจ๊ะ
โอ้ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ดีว่ะ ตัวเมียด้วยตัวนี้ นี่โลเท่าไหร่ครับนี่
580จ้ะ
580นี่ตัวนี้มันตัวมันไซส์ใหญ่ให้เลือกเอาอย่างเงี้ย นี่หลายเกรด
เลือกเอาเลยค่ะ ไปรับนึ่งนะคะ
อืม
ดูกับบ้านกับมาว่า
เราลืมเอาหม้อเขาจะทานได้มาเนาะ เธอจำได้ไหม
เออเราไม่ได้เอาหม้อไอ
ที่สีแดงๆหม้อหากินของเราแหละ
อะไรนะ ซีฟาว
มาเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้กำลังเอาขึ้นเลยเนี่ย
มาถึงทะเลก็ต้องทำใจหน่อยของสดๆต้อง
ค่ะต้องขอบคุณค่ะ
ราคาต้องดีหน่อย ได้อะไรไปกินครับ
ก็ได้ปลาได้
อ๋อขอบคุณครับขอบ
รู้จักที่นี่ก็เพราะว่าลุงเด่นกับน้อยเบิ้มอ่ะ
อ๋อกำลังคุยกันพอดีเลย
ครับ กำลังคุยกับนายเบิ้มครับ
ยังติดตามอยู่เรื่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เขายังจำนายเบิ้มกับลุงเด่นได้จริง แส<laughs> ดงว่า FC ตัวยงจริงนะเนี่ย หมึกหอมกิโล 300
ปู โอ้ตลาดนี้คืออะไรกุ้งสด้ๆกุ้งลาย
กุ งอย่างนี้บ้านเรามีกินอยู่
หอมเนาะ
เอาปูแหละไปหาปูกินดีกว่า
ก่อนได้นะปลาหมึกย่างได้เลยนะคะ
โอ้อาหารแบบทะเลพี่น้อง ดูดิ เมื่อคืนมาไม่ใช่บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้นะนี่ชะนีก็มี
เมื่อคืนนี้เงียบมาก
ทุเรียนชะนีก็มี
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำเป็นๆเลย
แม่น้ำเป็นตัว ปลาอินทรีเป็นตัวตัวก็มีครับก็เสียงอาจจะดังหน่อยแล้วอีแตน ดูอาหารทะเล
ขาดทุน50 บาทแต่หนูไม่ได้อะไรด้วยหนูต้องขายหนูไม่ได้550หนูต้องขายได้โล300
เป็นยังไงพี่น้องอยากไปกินซาซิมิเดี๋ยวหมึกเราจะตาย เดี๋ยว นี่จะไปผ่า
อันนี้ปู
ไม่ใหญ่อ่ะ
แค่จะเอาปูอีกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวถ้าไม่มีก็กลับไปเอาร้านนั้นอ่ะ
อ่า
หมึกเอาปู
หมดแล้วแหละ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว อันนี้หอยอะไรเนี่ย
หอยตลับ
หอยตลับ
หอยตลับหอยแครงครับ
อ๋อ
หอยโอ้หรือว่าจะเอานี่ไปกินไหม
อยากกินหอยนางรมอ่ะ
เอาดิ
หอยนางรมทรงเครื่องไหม
เอาถุงใหญ่เลยนะ250นะเธอ
อุ้ยเยอะไปเราไม่มีที่ใส่
กินให้มันหมดไปเลยนี่มันกินทั้งวันนี่
เอา100 เนี่ย
ไหนนี่เหรอ
อืม
นี่พอกินเหรอเนี่ย
อ๋อ
สองชุดเอาไป180เลย เป็นโลอ่ะ เป็นน้ำหอยเดี๋ยวล้างให้ได้นะ
อันนั้นกิโลหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนั้น
แต่เรากินสองคนมันก็คงจะหนักเอาถ้า2ถุง180เอาล็อก2ถุงไหมหรือว่าจะเอาอย่างนี้ ครึ่งกิโลอย่างนี้เนาะ
เนี่ยเอาถุงนี้ก็ได้ถ้าลุงเดชว่าอยากกลัวไม่พอ
200เดี๋ยวแถมเส้นให้ด้วย ตัวใหญ่มากนะ ถ้าเป็นกิโลอ่ะเขายังไม่ได้ล้างมันเป็นน้ำหอย เดี๋ยวล้างแล้วน้ำใสแบบนี้เลยแต่ว่าตัวใหญ่
อ๋อ ตัวนี้ไม่ต้องเอาไปล้างอีกใช่ไหมคะ
ถ้ากินสองคนนี่ประมาณไซส์กินไหนจะพอดี
แค่นี้ก็เยอะไปอันนี้เสียคน
สองอันก็กินสองคนมันไม่มีให้เหลือไง
ใช่สองคนประมาณนี้ถ้าทานเก่งๆก็ประมาณนี้ถ้าทานไม่เก่งก็100
เรามีหมึกมีกุ้งอีก
เอาอย่างนี้ก็ได้ลุงเด่นนี่
ถ้าสองคนอ่ะ
ฮะ
แต่ถ้าทานเก่งก็200
ลุงเด่น
เอากินหลายอย่างนะเอาตัวนี้ก็ได้
อืม
เอาหอยนางรมด้วยพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปกินซาซิมิเลยนะไปหาจอดใต้ต้นสนเนาะ
ค่ะใต้ต้นสน
ใต้ต้นสนนั่งกิน เมนูอร่อยกันนะพี่น้อง
อ๋อแม่ค้าเขาล้างให้เรียบร้อยเลย
คือมี นะ ที่นี่ก็มีหมึกช็อตนะครับ
แดงอ่ะโชว์กุ้งอ่ะ
อ๋อลุงเด่นไปชิมไหมล่ะ
หมึกที่ไหนนะครับ
เนี่ยป้ายแดงๆป้าย
ป้ายแดงๆตัวนี้มีกุ้งอ่ะ
อ๋อ ไปดูหน่อยสิ
ไปดูหน่อยสิ
ไปกินเลยแหละไม่ต้องดู อยากกินอยู่ แต่งดพี่น้องงดดราม่านะเขาบอกกินหมึกช็อตนี่ไอ้ดราม่ากันเยอะเวลากินกุ้งเต้นนี่ เป็นร้อยๆตัวไม่เห็นดราม่ากัน
มาไม่เคยพอทุกวันเลย
ไม่เอามาไม่เคยขอบคุณค่ะ
ครับ ไปดูขอบคุณนะครับ ไม่มันมีผมไปลงในเพจอะไรกันนะบอก
มันก็
กินหมึกช็อตนี่ดราม่าแบบสงสารหมึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากินกุ้งเต้นนี่กุ้งเป็นร้อยตัว
มัน ใช่มันก็นะ
เต้นอยู่นั่นน่ะทั้งพริกทั้งเกลือ แซ่บกันเฉย แซ่บเฉย ลองมาดู
มันแล้วแต่มุมมองของคนเนาะ
ครับ คือเรามาจากเชียงรายเรามาจากบนภูเขาอ่ะเรามาจากดอยเราก็อยากจะกินของทะเลที่มันสดๆก็ไม่ดราม่านะ
อยากกินใช่ ก็คลิปนี้ของงดดราม่าเดี๋ยวขอ
ถ้าได้กินนะ
FC สิ
เขาบอกถ้าเชียงรายมันตัว
<laughs> นี่ไงอู้เขากำลังเก็บปูสดๆเลย
มันซื้ออย่างเงี้ยนี่
เนี่ยเดี๋ยวเรามาซื้อเจ้านี้แหละกำลังขึ้นเลยเนี่ย ไปดู หมึกช็อตหมึกฉดอะไรอยู่ไหน
ตามมากินหมึกช็อตมีไหนน้องหมึกช็อตมีไหมเนี่ย
อ๋อหมึกยังมาไม่ถึงเลยครับผม
งอมือยังมาไม่ถึงนะครับเฮีย
อ๋อ
ครับเดี๋ยวถ้าป้ายหมึกช็อตขึ้นเมื่อไหร่ก็
โอ้
อ๋อจะมีป้ายขึ้น
ตัวขายยังไงครับหมึกช็อตนี่
ตัวละ99กับ120 บาทอยู่
เออเดี๋ยวได้
น่ากินอยู่นะโอ้น่าหอยหวานเป็นๆเลยนะ
ประมาณกี่โมงไม่รู้เนาะ
เนี่ยเขาดูตัวมันเป็นๆนะเราไปซื้อกินนะ
ก็เขาแจ้งมาแล้วว่ากำลังเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่หอยหวานอย่างนี้กิโล
อ๋อค่ะ
คือตอนนี้หมึก
650ครับ
มันอยู่ค่ะเดี๋ยว
ไม่คือไม่ใช่คือหมึกเนี่ยที่เนี่ยมันไม่ได้เพราะมันมีพายุเขาไม่ได้ออก
เป็น
เขาไปเอามาจากตราด
อ๋อ
อ๋อจังหวัดตราด
ครับ
อ๋อ
ต้องรอก่อนประมาณ 9 โมง
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
แต่กำลัง
มาถึงแล้ว เฮ้ยอยากเห็นเนี่ย
ใช่ไหม <laughs> รอ
อยากเห็น ไอ้นี่ของเรานี่จะได้ซาซิมิไหม
และไม่รู้นะนัดกินยา
ไม่รู้มันจะเหลือเขียวไหม นี่
<laughs> อุ้ยหอยหวานสดๆมากเลย
พี่น้องเดี๋ยวลองเขากำลังจะเอาหมึกลงตัวละ120 บาทใช่ไหม
นี่ฉันรู้ละหอยหวานจะเป็นลายแบบนี้
กิโล650อ่ะ ถ้าเป็นอ่ะแต่ว่าถ้ามัน
ที่เรากินอ่ะที่เราหอยหมาก
หอยหมากอ่ะ ไอ้นี่หอยหวานครับ
คือเออเห็นละเห็นละ
แต่หวานจริงนะกิโล650
ถ้าหอยหมากมันจะลายเยอะไอเนี่ยเขาจะลายเป็น
กิโล 650นะ บ้านเรากินแต่หอยจูบกิโล70นึกว่าแพงกันนะ <laughs> มาแล้วมาดูหอยหมึกช็อตมาดูหมึกช็อตหน่อยครับพี่น้องโอ้นี่เป็นๆเนี่ยนะก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวเรามาชิม
แต่เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ต้องเข้าใจ
โอ้กรุบกรอบเก็บนี่เลยตอนจับยังไงให้มันมาเป็นๆอย่างนี้ได้นะพี่น้อง
ตกเอาครับ
ว่าตกกันเลยครับนี่ โอ้ เป็นๆเลยพี่น้องดูดจบๆเจ็บๆอยู่ เดี๋ยวให้มันดูดน้ำจิ้ม
ตายหมดเลยเหลือ10ตัว
นี่แหละครับ มาแล้วช็อตอย่างนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวรอให้ ป๊าป๊าตักใช่ไหม
จะทานแล้วไหมครับ
กินเลยครับ
โบดูวางไว้ก่อนเอาไปวางไว้ก่อนแล้วไปเอาผักเอาอะไรมา
อ๋อมีผักมีให้อะไรให้กินด้วยนะ
พี่จะใส่วาซาบิบอกนะครับ
โอ้โห
ใส่หน่อยก็ดีครับ
โอ้โห
มาเรามาดู
เล่นของเบาตั้งแต่เช้าเลยนะ
เล่นของข้าวยังไม่ได้กินเลย <laughs> กินเลย ไหนๆก็มาเดี๋ยวจะกว่าจะเจอตัวเป็นๆอย่างเงี้ย
เราต้องทำยังไงดีก่อน
ผมว่าแล้วน้ำมันเพิ่มมาจากไหน
มาแล้วพี่น้องได้กินหมึกช็อตครั้งแรกนะครับนะให้พี่น้องมาดูตัวเขียวๆตัวละ120 บาทครับตัวนี้นะ นี่120 บาทครับ เห็นไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดเขามาถามกันยังไงบางทีผมก็จะบอกผมอีกเจ้าหนึ่งนะไม่ได้ของอะไรก็ว่าไป
อ่ะค่ะ ป้า
มาแล้วครับ
จะได้อ้าง
อ่ะของลุงเด่น
บอกเขา
ผมมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเมื่อกี้นะ นี่ครับ เอาเลือกให้ได้เลยครับตัวไหนก็ได้ จ้ะ จ้ะ สองตัว คีบไปเลยนะเอาแบบสดๆอย่างนี้นะอ่ะ ผู้จัดการ พี่อยากถ่ายเธอไม่ได้เอากล้องอีกตัวมาเนาะที่ถ่ายที่อันนี้ไหนนะอ่ะ เดี๋ยวไม่ดราม่าเดี๋ยวเขาจะดราม่ากันเกินไปเอาไกลๆหน่อยให้มันดูดกินอย่างนั้นเนาะ อ่ะเธอถือนะพี่นะ ดูขาดแล้วแมทพี่ อู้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  อู้ อู้ คนละตัวกับเธอนะ คนละตัวนะ กินได้เลยใช่ไหมครับนี่ ใช้มือเลยนะครับแล้วเขาก็มีผักอย่างนี้ให้นะ มีวาซาบิให้เลยอู้พี่น้อง
อ่าลุงเดชขยับเข้ามาอีกหน่อยแสงมันกระทบ
ใช่เลยใช้มือเลยนะ
ไม่รู้ ย้อนแสงไหมเนี่ย
เธอก็ดูอย่างนั้นเธอมาทานถ่ายพี่ถ่ายใช่ไหมเอาทางไหนดี
เอ้ยอย่างเงี้ยก็ได้อะ
นะพี่น้องดูเป็นกินทั้งหมึกหมึกน้ำดำ อร่อยป่ะ
แน่นอน
ครับ
คุณตาคุณตานั่งยิ้มใหญ่เลย
ไข่ดีป่ะตรงนี้อร่อย
อืม
มีไซส์เล็ก99ใหญ่หน่อยก็109
กรอบ
บาท
เด้งแล้วหวานน้ำจิ้มเขาใส่วาซาบิอร่อยมาก ข้างหลังกำลัง
เนี่ยจะไซส์
อ่าดู
ครับ
น้ำดำๆนี่กินได้หมดนะครับเดี๋ยว
น้ำจิ้มตามได้เลยนะครับ
น้ำจิ้มนี้อร่อยมาก
กระดกน้ำจิ้มตามได้นะครับ
อ่าเออเออ
ไม่แพงเลยอร่อยมาก
ไม่แพงเลยอร่อยมาก
อร่อยกว่าที่คนอื่นเขากินกันหรือว่าน้ำจิ้มเฮียอร่อยไม่รู้
มันต้องด้วยกันนะครับถ้าน้ำจิ้มไม่ได้ผมตะเวนกินอยู่ถ้าน้ำจิ้มไม่ได้คือเสียดายตังค์เลยครับ
อ่า
น้ำจิ้มได้มาก หวานมาก
ก่อนที่ผมจะขายผมก็ตะเวนกิน
อ๋อที่
ถ้าน้ำจิ้มไม่ใช่จบเลยครับผมบอกได้เลย
อ๋อค่ะ เป็นยังไงลุงเด่น ได้ลมเลยไหม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินปลาหมึกอร่อยอย่างเงี้ย น้ำจิ้ม
แล้วน้ำหมึกเขาจะหวานพอน้ำความหวานเขาออกมาผสมกับความเปรี้ยวความเค็มของซีฟู้ดมันจะลงตัวพอดีฮะสามารถยกซดตามได้เลยนะ
เด็ดมาก ครับ
อ่ายกเลยยกซดเลย
อร่อยมากบีแรง
<laughs> มีวาซาบิ
กระเทียมตามสักนิดนึงก็ได้แก้เลี่ยน
อืม
อร่อยที่สุดที่เคยกิน
เธอจะเอาโขงไหม
ฮะ
เธอจะเอาโขงไหม
อะไรของ
สักโขงไหม เออ
ยัง
จะแก้คาวอ่ะ
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยฮะลองมาชิมดู ไม่กินเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้า
ได้แค่นี้
ให้เรากินหัวดู
ฮะ
ที่เหลือตายหมด
มันจะไม่เหนียว
ผมส่งมาไกลไปหน่อย
เอาเลยลุงเด่นหนึ่งสองสาม
ให้เราลองกินหัวมันดู
หนึ่งสองสามเอาเลยหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
อร่อยที่สุดแล้วนะ
แหมเธอนี่ได้กินเลยจ้าสุดที่รักค่ะ
เฮ้ย ผู้จัดการอะไรมันพูดอย่างนั้นวะ
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบจังดีเลยลูกเจี๊ยบ
ดำดำ ปากพี่ดำไหมตอนนี้
มายัง
ดีไม่ตายหมดเหลือไม่เราขายมันก็ยังได้
อร่อยที่สุดเลย
เดี๋ยวเราหาแสงให้ก่อนนะแสงมันไม่ได้
ตัวนี้ก็120ก็ลดได้
เดี๋ยวปาดเอาข้างหลังมันออกหน่อย
กัดก่อนกัดก่อน เออ ลุงเด่นกินอ่ะน่าอร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยมากแล้วไม่เคยกินอย่างนั้นน้ำจิ้มของ
โอ้ยปากเธอไปโดนใครต่อยมาแล้วน่ะเลือดดำเลยอะ ไม้ก็กินเป็นตัวไปเลยเดี๋ยวมันก็ออกของมันเอง โอ้โห
สองราคาคือสามราคาคือ
หวานมากเลย
ขอแพงด้วย
เอาไว้
มาไกลเลยมาจากตาก
ขอซื้อน้ำจิ้มเฮียเลย เดี๋ยวไปกินกับมึงเรา วาซาบิแกก็เจ๋ง
มันจ้องสีน้ำเงินหรือเปล่าวะเนอะนะคะ
แซ่บหลายบ้างกินทอนนาเลยเลย
ถึงกับต้องหัวคอนหัวสั่นเลยนะลุงเด่นอ่ะเอออร่อยมาก
น้ำจิ้มสดมาก
กระดาษทิชชู่โอ้โห
เห็นเขารีวิวกันเยอะไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ หวาน เด้ง หมูแรกเคี้ยว ถ้าเป็นตอนเย็นนะ ตัวละ300พี่ก็ซื้อกินเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปย่างอันนี้ของเราดีกว่าก็ได้
อันนี้ของเฮียไหมครับเนี่ยล้างมือดูนี่ไหมครับ
น้ำล้างมือเลยครับเฮีย น้ำดื่มอยู่ตรงนี้มีนะครับ
ครับ ใครมา
นี่ครับน้ำดื่ม เที่ยวอยู่นี่ครับ
กินเป็นขวดก็ได้เฮีย
ได้ครับ
ใครมาระยองมาแวะชิมดู หาดสวนสนไปน้องเดินมาสุดๆน่ะก่อนจะสุดทางนะมีต้นไม้อยู่แล้วเขาเขียน ป้ายแดงๆเขาจะเขียนว่ากุ้งช็อตหมึกช็อตนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาชิม
ถ้ามีป้ายหมึกขึ้นนะถึงจะซื้อได้นะคะ
ตอนเย็นจะเหลือไหมเนี่ย
ไม่น่าเหลือ
ไม่
น่าเหลือแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีคนผมให้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ200ตัวบางทีชั่วโมงเดียว
โอ้โห
วันนี้ผมสั่งมาทั้งหมด300นะได้มาแค่นี้
ครับ
แป๊บเดียวเลยนะ
อร่อยอร่อยที่สุด
ถ้าจังหวะมีคนก็ไม่น่าเกินชั่วโมงเดียว200ตัว
เดี๋ยวผมซื้อน้ำ
เพราะว่าช่วง
ขอซื้อน้ำจิ้มด้วย
คนเขากำลังประเภทว่าอยากลองอยากอะไรเงี้ย
มันเป็นช่วงเทรน
แต่ผมจะได้ลูกค้าที่ว่าหลักๆเลยที่ว่าเคยมาทานแล้วก็จะกลับมาเพราะว่า ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่รู้แต่เพียงแต่ว่าก็ยังกลับมาทานกันบ่อยๆ
เด่นบอกว่าอร่อยมากนี่
อร่อยกรอบแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดบ้างน้ำจิ้มนี่เอาไปด้วยเนี่ย น้ำจิ้มนี้ไปกินกับมึงเราแหละไม่มึงน้ำดำ
เพราะว่าน้ำจิ้มมันก็ของคู่กันด้วยพี่เพราะว่าผมก็เคยไปทานก่อนที่ผมจะขาย
ครับ
ผมเคยไปทานแล้วเขาอาจจะขายถูกกว่าก็จริงแต่ผมว่าเสียดายตังค์
มันไม่ถึงเนาะ อันนี้ผมมาถูกร้านมากอร่อยอ่ะ
มันไม่ใช่ครับคือน้ำจิ้มถ้ามันไม่ได้จบเลย จบเลยนะ ของทะเลถ้าซีฟู้ดไม่ได้คือจบเลย
เดี๋ยวผมขอซื้อไปสักถุงนี่ได้ไหมครับ ผมจะไปกินกับหมึกผมซื้อหมึกมากับ
ได้ครับได้
ผมขอซื้อ
ที่ร้านมีชื่อหน้าร้านหรือเปล่าคะเผื่อ
กุ้งแม่น้ำอามระยองครับ
กุ้งแม่น้ำอามระยองก็คือถ้าจอดหน้าตรงเซเว่นอ่ะเดินมาประมาณ150 เมตร
เรือลำสุดท้ายติดกับเรือลำ
ติดกับเรือลำสุดท้าย
ปักหมุดมาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็
เนี่ยฮะกุ้งแม่น้ำอามระยองเลย
โอเคค่ะนี่
นี่แหละ
นี่ค่ะเบอร์โทรตามนี้เลย
เบอร์โทรก็ตามนั้นเลย
เบอร์โทรตามนั้นเลยครับ
นะคะ
ตามเลยครับแซ่บอร่อย
โอ้ นี่การันตีจากลุงเด่นค่ะ
ใครมากินแล้วไหมถ้าใครชอบสไตล์นี้นะมากินนะรับรองว่าติดใจแน่นอนครับพี่น้องแซ่บที่สุด
ก็รสชาติน้ำจิ้มก็น่าจะอยู่ที่คนชอบประมาณ 7-80% อ่ะ 70% เป็นรสชาติที่ว่า
ต้องถึงต้องได้อะไร
แล้วเมื่อกี้ตอนเอาวาซาบิใส่นะครับ มันแบบพอดีกันเป๊ะมากที่สุด อร่อยมากการันตีว่าอร่อยจริงๆถูกใจ
จ้าโอเคค่ะ
กินคนเดียว2ตัวเลยไงผู้จัดการแอบชิมแล้วเมื่อกี้หมึกผู้จัดการไม่กินหมึกช็อตกินหมึกอะไรนะ
สุดยอดเลย กินหมึกไอเขาบอกว่าหมึกซาซิมิเหรอคะ
หมึกซาซิมิหั่นมาเป็นตัวสวยมากไปดูในเพจลุงเด่นนะครับ
ค่ะ กรอบหวานน้ำจิ้มเด็ดมาก
น้ำจิ้มนี่ขนาดหมึกเลยผมขอกลับนะคือน้ำจิ้มเจ้านี้
ลุงเด่นไม่ยอมทิ้งเลย
น้ำจิ้มเจ้านี้โคตรเทพอะครับอร่อยมาก
นี่ค่ะมาเลยค่ะนี่ร้านนี้การันตีจากน้องฝ้าย
แหมเมื่อกี้ตอนไม่ได้กินไม่ได้พูดอย่างนี้นะพอกินเสร็จแล้วพูดอย่างนี้เลยเหรอ
อร่อยจริงๆค่ะ
แล้วเธอกินโอเลี้ยงหมดไปแก้วแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
นี่ซาซิมิโหอร่อยมากการันตีเลยครับร้านนี้
อันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะคิดตังค์เลยนะคะ
การันตีให้ ร้านนี้ ให้เต็มครับอร่อยมากพี่น้องนะ
นี่ใส่ตรงนี้ไปเลยค่ะ
สาวๆเขากำลังดูดกันอย่าง อร่อยอร่อยนะ แหมเขากำลังดูดกันครับลูกค้าเต็มหมดแล้วเขาบอกเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวหมดนะครับก็ ว้าว
เจ๋งอ่ะธุรกิจเนี้ย
และอิ่มแล้วตอนนี้พี่รู้สึกอิ่มอ่ะ
มันก็อิ่มนะเพราะว่ามันเป็นแป้ง
2 ตัวฮะโอ้นี่ไงเธอดู หอย เดี๋ยวเราเจอมุกเมโลหรือเปล่าเนี่ย เผื่อเราจะเจอมุกเมโลกับเขาไหมนี่ขายหมดแล้วอุ้ย ว้าว แต่ว่า ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ได้เรื่องอย่างอื่นนะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่อีกหลายวัน นะ ผมจะอยู่ที่นี่อีก ก็คืออยู่โซนทะเลเนี่ยอีกคงจะหลายวันนะครับ
ค่ะ
ก็ เขาเรียกว่าอะไรเราคงจะแวะอีกหลายตลาดอะนะจะไปทางพัทยาไปทางชลบุรีนะครับไประยองระยองนี่ก็มีหลายหาดนะเราคงจะได้หาอะไรเด็ดๆมากินกัน อีกหลาย EP ครับนะโอ้อร่อยจริงอ่ะร้านเจ้านี้ โดยเฉพาะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดมาก
เด็ดเด็ดมากครับบอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ด
หากินยากน้ำจิ้มแบบนี้อร่อยจริงๆค่ะมันกลมมันเข้ากับ ของซีไอมันเข้าถึงซีฟู้ดของจริงอ่ะเนาะ
แซ่บแบบถูกใจเลยครับพี่น้องก็ เดี๋ยวไปหาที่กินข้าวมันมีแต่หมึกกับเธอจะเอากุ้งอะไรไปเพิ่มไหม
เอาปูไหม
หรือจะกินปูไหม อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครูเดี๋ยวพี่จะติดตามอยู่ตลอด
อ๋อขอบคุณค่ะมาเที่ยว
อ๋อจ้าขอบคุณครับอยู่จังหวัดไหนครับเชียงใหม่
อ๋ออยู่เชียงใหม่
อ๋อครับ
เจ้า
ครับมาเที่ยวครับ
มาเที่ยวค่ะ มาค่ะอยู่บนรถค่ะ
ครับ ลุงเด่นแมสขาดวันนี้ผมอยู่ไกลๆเขาหน่อยเพราะตอนนี้ผมอะไรนะ เมื่อกี้ผมทำสายแมสขาดแล้วแมสมาอันเดียว เดี๋ยวแต่แมสไม่มีสาย ก็เลยออกมาเดินกลางถนนหน่อย เธอจะเอาอะไรไปกินก็ลองดู
อ่าเอาปูให้ปองคุณเอ้ย
ได้ ก็ดูเอาไปนะ ก็นี่ครับพอดีผมทำสายแมสขาดผมไม่อยากจะไปดูไปเดินใกล้เขา <laughs> สายแมสมันขาด ครับพี่น้อง รถเราจอดอยู่นู่นเมื่อคืน สมใจมานอนครับเมื่อคืนนอนอยู่หน้าเซเว่นเห็นไหม นะครับนะรถตอนนี้รถก็จอดนู่นนะครับ ก็บรรยากาศดีๆครับอาหารทะเลสดมากนะ ได้กินหมึกช็อตละ สมใจอยากกับการขับรถมาครับ นะ ไปเดี๋ยว หอมอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปหาทำเล คือหาดสวนสนก็เป็นต้นสนเนาะเราเอารถตู้ไปจอดรถตู้แคมปิ้ง camper ไปจอดนะครับทำเมนูเด็ดๆกินกันยกเตายกครัวลงครับก็นั่งกินใครจะเล่น น้ำทะเลขึ้นแรงมากตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับขึ้นแรงก็ น่าจะเล่นน้ำสนุกครับนะ
Too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.